สามพยางค์
สาม
สาม
ที่ไหน
ที่ไหนอะผมเป็น spy
ไม่ใช่ ก็หน้าพักกระทิงสู้คือตลาดไงได้เล่นหนังด้วยกันมะเนี่ย
ไม่ใช่
ยังจะไม่ใช่อีก
หน้าปากกาซุ่มไม่ใช่ตลาด
ตลาด
มันตลาดนัดมาวันหยุด
พี่เจี๊ยบพี่เจี๊ยบอยู่ไหน
และย้ำนะครับที่จะต้อง roleplay ให้สมกับบทบาทที่ตัวเองได้รับมากที่สุด
เอาไปโชว์กล้องก่อนไหม
ไม่ต้องเดี๋ยวเขาไปขึ้น CG รู้จัก CG ป่ะเดี๋ยวเขาไปขึ้นซูเปอร์เอา เอ๊ะรายได้เรือมายังไง
ลูกค้าให้เงินกูก็เก็บเดาออกยัง
อย่าง
กูเดาไม่ออก
แล้วรายได้เรือมายังไง
เอ้ยหนูต้องถามต่อดิ
เออวะ
เล่นเป็นชั่วโมงเลยเนี่ยเพราะว่าไม่มีใครแพร่หมอมาง่ายหรอก
ทำงานอยู่ที่ไหน
หัวหน้าร้าน
นี่เราถามตัวนี้ก็ได้ฮะ หรือมีอาชีพอะไรหรือ
ว่าเป็นอาชีพสุจริต
เปลี่ยนคำถามดีกว่าแถวที่ลืออยู่เป็นไงบ้าง
ค่อนข้างวุ่นวาย
ตลาดเหรอ ตลาดไม่ถามอะไรพวกผมบ้างเหรอตัวเนี้ย
งั้นผมขอถามพี่มิ้นครับอาชีพพี่มิ้นต้องเดินทางโดยรถรางไหมครับ
อาชีพต้องเดินทางโดยรถรางไหม
พนักงานออฟฟิศต้องเดินทางด้วย BTS ไง
ไม่ต้อง
อ้าวน่าสงสัยนะเราอะ
ถามแม่นางเดี๋ยวโซนที่เหลืออยู่ปัจจุบัน
ทำไมอ่ะ
มันจ้องอยู่เดี๋ยวอันตรายตัวซ้ายมันอันตรายโซนที่ลืออยู่เนี่ยกี่พยางค์ <laughs> ชื่อของมันนะกี่พยางค์
สามพยางค์แล้วโซนที่พี่อยู่กี่พยางค์
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย
นับอยู่กูนับอยู่
เฮ้ย
กูจำไม่ได้
เฮ้ย
5 พยางค์ ทำไมไม่เท่ากันนะทุกคนต้องอยู่ที่เดียวกันนะ
ใช่
5 พยางค์ปะ
สามพยางค์
สองได้ไหมอะ
คุณปล่อยไก่เหรอเนี่ยนี่หรือปล่อยไก่ออกมานะเนี่ยมันชัดเจนเลยผมงงเลย
กู5 พยางค์ กู5 พยางค์
นับผิดไม่รู้แต่ผมสามอ่ะ
ใช่หนูก็สาม
ตอบเลยแล้วกันพี่อเล็ก
spy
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 5 พยางค์คือ
ไม่
มาร์ชจุฑาวุฒิแบบนี้คือ4
อย่า
พยางค์
ใช่ไง
มิ้น
นับแล้วสาม
รันละวี
รู้เท่าไหร่สามพยางค์
สาม
สาม
ที่ไหน
ที่ไหนอะผมเป็น spy
ไม่ใช่
ว้าย
แล้วเรา3 พยางค์ได้ไง
หนูเยาวราชหนูอยู่เยาวราช
5 แยกเยาวราช
เอานี่กูชนะพร้อมนี้หน่อยนะ
เอาไงกับมิ้นดีอะ
เมื่อกี้สิ่งที่ผมทำอ่ะผมแค่จะเลือกให้ใครเป็น spy แค่นั้นแหละ
กูอะนึกว่ามิ้นอะ spy แล้วกูมั่นใจมากว่า5 พยางค์เนี่ยมึงต้อง5 พยางค์เหมือนกูเพราะพอมิ้นพูดมา3 พยางค์ปุ๊บ มิ้นต้องมโนว่าอ๋อต้องอยู่โซนนั้นแน่นอนเยาวราช3 พยางค์มันคือ
เกมแม่งรวนวะ
5 แยกเยาวราช5 แยกเยาวราช 5 พยางค์
คือเกมมันง่ายสำหรับพี่มากเพราะว่า
มิ้น
ชาวบ้านแม่งพูดไม่ตรงกัน
ไอ้หนู
ทำไมต้องหนูด้วยอ่ะถามพี่มาดิ
ไอ้น้อง
ว่าไงคะ
<laughs> เราน่าอยู่ที่เดียวกัน
ไอ้หนู
ไอ้หนู
ไอ้หนูที่เราอยู่นี่มันอโคจรหรือว่าแบบมันเป็นสิ่งที่แบบ พระเขาเข้ากัน มันอโคจรหรือว่ามันเป็นที่แบบธรรมะธรรมโมอ่ะ
อ่ะโกจอด
แน่ใจอ่ะ
แน่ใจ
ไอ้หนูถามบ้างสิหนู
ที่ที่อยู่กี่พยางค์
อยากรู้เพราะอะไรอ่ะอยากรู้เพราะได้เอาไปเรียบเรียง
เพราะว่านี่มันอยู่ในหัวอยู่แล้วไงเรารู้กันอยู่นี่ว่ากี่พยางค์แค่จะเช็คก่อน
ไม่โดนทำไมอ่ะทำไมหนูโดนลุมอ่ะ
ตามผมถามไหนทักทายเพื่อนข้างในหน่อยทักทายเพื่อนข้างในที่นี่หน่อย
ครับใช้บริการอะไรดีครับ
อย่าใบ้เยอะ
เดี๋ยวมัน
เดี๋ยวมันรู้เดี๋ยวมันรู้
ตอบเลยได้ไหมอ่ะ
ตอบเลยได้เปล่า
ให้โอกาสมินิ่งหน่อยดิ
ให้ได้
เมื่อกี้คือ ตอบเลยได้เปล่าตาม
ตามผมถาม พี่มินครับสถานที่ที่พี่อยู่เนี่ยแสงไฟเป็นยังไงบ้างครับ
แสงไฟเป็นยังไงบ้าง <laughs> ไม่สว่างเนอะ
ไม่สว่างเหรอ
ไม่สว่าง
เอาจริงนะมิ้นอย่าโกหกใครเลยลูก มันแบบ
หมดเวลาเลยได้ไหม
เขาไม่สามารถแบบเก็บความผิดเนี้ยไปเกินอีกนาทีหนึ่งก็ทนไม่ไหวแล้วคืออยากจะสารภาพมาตรงนี้เลยไหม
อ่ะ
อันนี้นี่เลือกจะไม่โหวตเลยนะให้มิ้นแบบลองให้มิ้นเดาสถานที่ให้ออกก่อนเลยเปิดเผยตัวแล้วเขาจะเดาแล้วว่าที่ไหน
ให้มินยอมรับเลยแล้วกัน เปิดตัวแล้ว
และสถานที่ที่พี่มิ้นเดาก็คือ
ต้อง
ไม่ใช่แบบ demo ไนท์คลับอะไรอย่างเงี้ยหรอ
เดี๋ยวขอเช็คก่อนขอเช็คก่อนไม่แต่มันมีชื่อเต็มนะ
แค่ซ่องก็ให้น้องชนะเหอะมึงจะให้น้องตอบ ซ่องหงลันจวนเงี้ยหรอน้องจะไปรู้ได้ไงกูยังไม่รู้เลย
พี่อะไปปล่อยไก่อะ
เอาหนูก็ชนะ
ไก่อะไร
น้องเลยรู้เลย
ไก่อะไรนู่นไปถามแสงสีอโคจรไม่อโคจรมึงก็แหละตัวถาตัวปล่อยไก่น้องเขารู้จากอโคจรเชื่อป่ะใช่ไหม
รู้จากไหนรู้จากไหน
รู้จักอีหนู
นี่ไง นี่ไง นี่ไง
อีหนูเนี่ยของพี่หมายความว่าสวนสัตว์อีหนู ไอ
นี่ คือทำระบบพัง
คาปิบาร่าอีหนูอีหนูนี่
อีหนูอย่างชัด
โอเคตอนนี้พี่มิ้นชนะไปนะครับ
เย
ก็ตั้งใจให้น้องชนะบ้างเดี๋ยว
้
ใช่ใช่
น้องหมดกำลังใจ
ตอนนี้อยู่ที่ไหน
เฮ้ยถามคำถามนี้ได้ด้วยเหรอเดี๋ยวเขาก็รู้ดิ spy ก็รู้ดิถามนี้ได้ไงเรา
ตอนนี้อยู่ที่ไหน
หรืออยากให้เขารู้อ่ะ ถ้าหรืออยากให้เขารู้อ่ะมาถามอ้วที่ห้อง
เอาจริงนะ
ทำไม
ผมรู้อยู่แล้วว่าใคร spy
หนูก็รู้
แล้วเขาจะถามทำไม
เขาเช็คไงมึงจะบ้าเปล่า
เออวะ
อ่ะอ้วถาม เรือ
นายท่านถามอะไรผมอ่ะ จะถามอะไรผมอ่ะ
มึงว่ามันเล่นดีปะ
ก็พี่จะถามอะไรดีมาก
เล่นดีอยู่นะเล่นเป็นใครวะ
รู้เลยว่าเป็นใคร
ใช่เหรอ
เฮ้ย
รู้เลยว่าคนนี้เป็นใครแต่ไม่ใช่
มา
spy แน่นอน
อัวเชื่อหรือ
เอายังไม่ถามเลย
ถามแล้วถามแล้วให้ทำหน้าดูก็พอแล้ว
นี่ถามคนนี้
ผมขอถามพี่มาร์ทครับพี่มาร์ทครับที่ที่พี่อยู่เนี่ยเหงาไหมครับ
ตามาร์ทถามไหมเหรอตามาร์ทถามดิ จะให้อัวฟันใคร
เอาจริงนะกูงง roleplay กูอยู่ตอนเนี้ย คือพูดอะไรไม่ได้เพราะว่า กูเล่นถูกปะวะมีคำถามนิดหน่อยมันเป็นชื่อสัตว์หรือชื่อคนชื่อสัตว์
มันแล้วแต่มึงตีความเปล่า
งั้นถูกละ
อามิน
หนูต้องถามเหรอ
ถาม
พี่เป็นอะไร
เป็นอะไรในที่นี้คือพี่เป็นสัตว์ประเภทไหนเป็นใครหรือว่าพี่เป็นอะไร หรือไหน
เอาตรงนะหายจากเป็ดก่อนเดี๋ยวมาคุยกันก่อนถามมิ้นดีกว่าจุดที่เรา อยู่เนี่ยมันโดดเด่นหรือไม่โดดเด่น
มันโดดเด่นแล้วก็มีที่โดดเด่นแบบนี้อีก
ฮะ ตอบแปลกจัด
มันแปลกจนเหมือนแบบเอาตรงนะแม่งเลยอะจังหวะเนี้ยเอาสำหรับผมค่อนข้างชัดนะเอ้ยถาม
ใช่
ทางนี้เช็คอีกทีนึง
อาชีพเรือ
ต้องเช็ค
อยู่หลายคนไหม
อะไรตามพี่ถาม
เพราะหนูอยากรู้
ที่ที่เรืออยู่อ่ะมีสิ่งมีชีวิตกี่ประเภท
ทำไมไปเรื่องสัตว์ล่ะ
มันก็มีหลายแบบนะผมไม่สนใจอะไรผมสนใจสิ่งที่มีชีวิต
โหวตเลยไหม
โหวตดีกว่า
ปวดเลยนะ
โหวตเลยนะ
หนึ่งสองสาม
ผมว่ามินรู้ว่ะ
มินไม่รู้ว่ามินไม่รู้
แน่นอนพี่มาร์ค
เอ้ยไม่งั้นมินแล้วกัน
ว่ามินไม่รู้
มิน
ว่าใคร
ทำไมอ่ะ
เหมือนมินแบบไม่ชัวร์เพราะว่าที่พี่ถามมันคือแบบสถานที่มันคือโดดเด้งมากงั้นตอบสถานที่ก่อนใครเป็น
ตอบคำ
spy ดีกว่าตอนเนี้ยมินไง
หนู
กูเป็น spy
พี่รู้ได้ไงอ่ะ
ตอนนี้ถึง part ที่พี่อเล็กต้องเดานะครับ ว่าสถานที่ที่พวกผมอยู่เป็นที่ไหน
ยากมากเลยไม่รู้เลยอะว่าที่ไหนตลาดสดตลาดสดปะ
รู้ได้ไงวะ
จริงเหรอ
ผิด
อย่างน้อยกูชนะแล้ว
ผมก็ชนะ
ชนะ
หนูก็ชนะ
พี่มาร์ทบอกพี่อเล็กหน่อยครับว่าเป็นตัวอะไรครับ
เป็ด
ก็รู้แล้วเป็นเป็ดแต่หมายถึงเราอยู่ที่ไหนกัน
หน้าพักกระทิงสู้
ก็หน้าพักกระทิงสู้คือตลาดไงได้เล่นหนังด้วยกันมะเนี่ย
ไม่ใช่
ยังจะไม่ใช่อีก
หน้าพักกระทิงสู้ไม่ใช่ตลาด
ตลาด
มันตลาดนัดมาวันหยุด
พี่เจี๊ยบพี่เจี๊ยบอยู่ไหนหน้าพักกระทิงสู้คือตลาด
เป็นถนน
เป็นถนนมีตลาดไง
ตลาดอยู่ตรงข้าม
ก็ข้างหน้าไหมล่ะ
แต่มันเป็นถนนก่อน
เพราะฉะนั้นผมนี่คือล้ำกว่าคำตอบอีกคำตอบคือหน้าพักกระทิงสู้แต่หน้าพักกระทิงสู้คือตลาดผู้ช่วยผู้กำกับถ่ายอยู่ใช่ไหม ใช่
ปินปอนไปเรื่อย ไหล
สุดยอด
อันตราย
2คะแนนเลยนี่บวกไปเลย2คะแนนชนะที่1ของโลกแม่หนูรับบทเป็นไร
ไม่ แต่เอาจริงโหมดวันนี้มันงงนะคนนึงเป็นยามคนนึงเป็นเป็ดแล้วคุยกันรู้เรื่องได้ไงวะ
เดี๋ยว หนูเป็นไร
เป็นยาม
ยามมันงงป่ะคือยามแล้วเป็ดแล้วเป็ดจะคุยกับยามไงแล้วเป็ดไปอยู่ทำไมที่พักกระทิงสู้วะ
หน้าพักไงเป็ดวิ่งไง
มีเป็ดตอนไหน ตอนไหนวะ
มีม้าด้วยจำม้าได้เปล่า
จำมาได้มีเป็ดเหรอวะ
มีเป็ดมีไก่ด้วยถั่วฝักยาวนี่ทีเด็ดเลยดีนะมึงไม่ได้เป็นถั่วฝักยาว เราเป็นอะไร
ผมเป็นลูกค้าร้านยาดองครับ
เป็นลูกค้าร้านยาดอง
โอเคขอเสียงปรบมือดังๆให้นะครับอเล็ก ธีรเดชพระเอกไม้เลื้อยนะครับโอ้
EQ
พระเอกไม้เลื้อย
ความเฉลียวฉลาด
พระเอกไม้เลื้อยพระเอกไม้เลื้อย
เก็บกดอะไรเนี่ย คุณผู้ชมถ้าเกิดอยากรู้นี่ทีมงานฝากมาอยากรู้ว่ารายละเอียดสถานที่ต่างๆเป็นยังไงที่เราเล่นกันเมื่อกี้คุณผู้ชมได้รู้เลยว่าหน้าพักกระทิงสู้มีตลาดสดอยู่ครับแล้วก็มีเป็ด
ทำไมไม่โปรโมทให้เขาไปติดตามเนี่ย
ต้องไปติดตามกันว่าหน้าพักกระทิงสู้
ถ้าคุณผู้ชมอยากรู้
มีเป็ดจริงหรือไม่
พูดตามเอาใหม่หนึ่งสองสาม
ให้มินพูดให้มินพูดให้มินฝึกให้มิน
ถ้าคุณผู้ชมอยากรู้
ถ้าคุณผู้ชมอยากรู้
ว่ามีเป็ดอยู่หน้าพัก
ว่ามีเป็ดอยู่หน้าพัก
ไม่ใช่ให้มานำดิมานำดิ
ถ้าคุณผู้ชมอยากรู้
ถ้าคุณผู้ชมอยากรู้
ว่ามีเป็ดอยู่หน้าพักหรือไม่
ว่ามีเป็ดอยู่หน้าพักหรือไม่
พูดดังๆได้ไหมเนี่ย
ถ้าคุณผู้ชมอยากรู้ว่ามีเป็ดหน้าพักหรือไม่
หรือมีร้านเหล้าอยู่หน้าพักหรือไม่
หรือมีร้านเหล้าอยู่หน้าพักหรือไม่
หรือมีตลาดอยู่หน้าพักหรือไม่
หรือมีตลาดอยู่หน้าพักหรือไม่
ไปติดตาม
ไปติดตาม
ในภาพยนตร์
ในภาพยนตร์
เรื่อง
เรื่อง
ไชน่าทาวน์
ไชน่าทาวน์
ชะช่า
ชะช่า
ดิฉัน
ดิฉัน
มิ้น
มิ้น
รันรวี
นาราวี
รายงานค่ะ
รายงานค่ะ